สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสตาร์ทตรงนี้นะคะ เหมือนกับงานที่จัดดอกไม้เลยนะคะ <laughs> ตรงนี้เขาเรียกว่ากลองปลานะคะ เป็นที่จัด เมื่อก่อนนี้ ก็จะเป็นตลาดนัดเก่านะคะทุกคน แต่ช่วงที่ หน้าร้อนเนาะที่ป้ามางานดอกไม้นะคะ นั่นดอกไม้ งานดอกไม้แห้ง ตรงนี้ ถ้าเดินไปตรงนี้นะคะ จะเจอร้านชินัวอิ่มแล้วก็ยิ้มหน่อยสิคะ <laughs> หรือว่าหมดแรงแล้ว ทุกคนได้นี้ค่ะ มีอวดค่ะ กาดสาวน้อย <laughs> ทุกคนมีเส้นนะคะ มีเส้นมีอุด้งนะคะ มีอุด้งมีเส้น เส้นจันทร์มาม่า แล้วก็มีทุเรียนด้วยนะคะ ทุเรียนทุกคนค่ะทุเรียนค่ะมาค่ะ
กินสดไม่ได้กินแช่แข็งก็ยังดี
ใช่ใช่ไม่มีสดค่ะ ไม่มีสดแล้วก็จะกินแช่แข็งนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวสะพายแค่นี้แบบเกรงอกเกรงใจทุกคน เราจะไปขึ้นรถไทม์แล้วเราก็จะไปหารถเราจอดอยู่ตรงนู้นนะคะ อีกหลายป้ายทุกคน มีเส้นอุด้งด้วยพี่หนานชอบกินค่ะ เนี่ยค่ะ เส้น เกรงใจทุกคนมันหนักค่ะ จะเอาอะไรเยอะแยะมากมายก็ไม่ได้นะคะ ต่อให้สงครามมาค่ะ พอกินอยู่นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ฟ้าไม่สวยทุกคน บ่าย 3กว่า นะคะ บ่าย 3กว่า แต่ฟ้าทำให้เราเนี่ยจิตใจห่อเหี่ยวแล้วนะคะ มันไม่ไหวแล้วนะคะ มันเป็นอย่างนี้ ผู้คนก็จะเยอะแยะมากมายเลย เขาจะไปดื่มไวน์อุ่นกันนะคะ นี่ใกล้คริสต์มาสแล้วเขาจะมีอีกไหม เขาจะมีจัดไฟอีกไหมตรงนี้
ก็เปิดตอนเย็นเขาจะเปิดตอน6 โมง
เอ้ยไปเปิดตรงไหนไฟอยู่ตรงไหนเนี่ย
เขาจะเปิดตอน6 โมงเย็น
นั่นแหละสิไฟอยู่ตรงไหนอะ
มันจะตามตึกไง
อ๋อ
มันจะเป็นกระพริบตาม
ทุกคน ถ้าเขาจะเปิดไฟตอน6 โมงเย็นนะคะแต่ว่าตอนนี้มันเพิ่งจะ บ่าย 3บ่าย 3อ๋อเขาเริ่มแล้วทุกคน เปิดแล้วนะคะ เปิดเบาๆนะคะ
เป็นสีเขียวขึ้นมา
สีเขียวขึ้นมาแล้วทุกคน นั่นน่ะม่วงแล้ว อ๋อเขาเรียกกรองปลากองแพลสป้าจะเรียกว่ากองแพลส <laughs> น้องก็บอกกองปลาส นั่นเขาเก่งภาษากว่าป้าเนาะทุกคนเนาะของป้ามันเป็น ครึ่งอังกฤษครึ่งฝรั่งเศสเนาะ ของน้องนี่คือแน่นอนกว่านะคะ ถ้าตรงนี้ไปนะคะเลี้ยวซ้ายนะคะ ตรงมุมนี้เลี้ยวซ้ายจะเป็นร้านจีนค่ะเอเชียนะคะ อาหารแห้งนะคะ มีทุกอย่างทุกคน มีทุกอย่างเลย นี่ผู้คนก็จะมาชมไฟกันนะคะ รอชมไฟตอน6 โมงเนาะแต่ป้าคงไม่อยู่ถึงมั้งอยู่ถึงไหมไม่อยู่นะคะ คิดถึงลูกถึงปัวน้องบอกนะคะ <laughs> น้องบอกว่าคิดถึงลูกถึงปัวแล้วนะคะ ลูกยังเล็กเนาะลูกยังอยู่ประถมอยู่ทุกคน ฟ้าไม่สวยอ่ะ ฟ้าไม่สวยนะคะ นี่คือใบไม้ร่วงเนาะทุกคนเนาะ3 องศานะคะ ฟ้าไม่สวยค่ะ มันก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ นะคะบ่าย 3 โมง บ่าย 3 โมงแล้วก็3 องศานะคะ ลมก็จะแรงนะคะวิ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 นิดนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็มันจะปะทะหน้าเราเนาะคนเนาะ นะคะ แต่ถ้าจะรอไฟจริงๆอ่ะต้อง6 โมงนะคะ ตอนนี้สีชมพูนะคะ เมื่อกี้สีเขียวสีม่วงทุกคนเขาจะติดตามตึกป้าก็ว่า เอ๊ะ มันอยู่ตรงไหน มันอยู่ตรงมุมตึกค่ะ ตรงนี้ก็เริ่มออกแล้วทุกคนสีเขียวนะคะ สีเขียวทุกคนเห็นเนาะไฟสีเขียวนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็น สีม่วงนะคะ ตรงนี้ตอนที่ป้ามางานดอกไม้ ถ้าใครจะขึ้นไปเขามีที่บริการนะคะ มีตั๋ว จำไม่ได้ว่ากี่ยูโรนะคะ ขึ้นไปชมดอกไม้เนาะ แต่ตอนนี้เขา ปิดนะคะ เขาไม่ให้ขึ้น ช่วงที่ไฟไอช่วงที่งานดอกไม้เขาจะมีเนาะ นี่ที่ก็ไม่เสมอ ก้าวพลาดก็จะหัวขมำเลยนะคะ เนี่ยทุกคน นะคะเนี่ยไฟทุกคนไฟสีม่วงมาแล้ว นะไฟสีม่วงค่ะ โอ้ยสีตอนนี้สีแดงส้มอ่ะน้องมดสวยอยู่นะ ข้างบนเขียวน้องมด มาแล้วเขียวทุกคน เห็นไหม เห็นไหม ฟ้า เดี๋ยวฝากด้วยนะ ฝากดูของด้วย ไปยืนอยู่ตรงโน้นทุกคนจะได้เห็น จะได้เห็นนะคะ จะได้เห็นเขาเปิดแล้วเนี่ย คนดู ตรงนี้สีเขียวนะคะ เขียวนิดๆ นี่ปิดแล้ว เดี๋ยวไฟสีจะอะไรมา เดี๋ยวนะคะ ปิดแล้วอ่ะ ไม่มีอ่ะ ไปดูตรงอื่นนี่มืดตึ๊ดตือ มืดตึ๊ดตือผู้บ่าวเล ถ้า6 โมงทุกคนเขาถึงจะเปิดนะคะไม่คอยนะคะ เราไม่คอยดูไฟ ทุกคนสีอะไร สีอะไรคะสีอะไรเอ่ย สีส้มอีกแล้ว สีอะไรคะเนี่ย ข้างบนเขียวนะคะ ข้างบนเขียวชะอุ่มอยู่ เขียวมาแล้วทุกคน เขียวมาแล้วนะคะ ตรงนั้นสีม่วงทุกคนเดี๋ยวนะฝั่งซ้ายมือสีม่วงนะคะอันนี้เขียวนะคะ เขียวแล้ว เขียวอมม่วง วาย ถ่ายแล้วเขียวแล้ว ก็ไปฝังตอนไหนไม่รู้นะคะ ม่วงค่ะม่วงค่ะม่วงแล้วนะคะ อ๋อหนุ่มน้อยหนุ่มน้อยมอง นี่สีทองหรือเปล่าทุกคนป้ามองไม่ออกอ่ะ แยกไม่ถูกตรงนี้ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะตรงนู้นก็สีม่วงน้อยๆทุกคนตรงนี้ป้าก็ยังไม่เห็นนะคะเปลี่ยนแปลงตรงนี้สีม่วงนะคะ อาคารสีทองนั่นคือสีม่วง เนาะ คน ไม่สวยเลย ฟ้าไม่สวยเลยนะคะ มีต้นคริสต์มาสอยู่ต้นเดียว เขาไม่เน้นนะคะเขาจะเน้นไฟทุกคนเขาจะเน้นไฟนะคะตรงนี้ ถ้า6 โมงคงจะสวยนะคะทุกคนแต่ตอนนี้ มันยังไม่ถึงเวลาเนาะเพิ่งจะ3 โมงนะคะ3 โมงกับ5 นาทีนาฬิกาตรงนี้นะคะ3 โมงกับ5 นาที มันยังไม่ถึงเวลาค่ะ แต่เราไม่ได้อยู่ตรงนี้เนาะเราไม่สะดวกนะคะเดี๋ยวเราก็ต้องกลับบ้านเรา ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ